จะบอกพี่เนนว่ายังไง
เดี๋ยว เพิ่งพูดนะเพราะถ่ายก่อน กำลังตัวน้อยๆ กำลังตัวน้อยๆครับพี่น้อง กำลังเกิด กำลังซนเลย นะ อันนี้ลูกพม่านะครับขาใหญ่ เนี่ย ลูกพม่าเลย นะ ดูฮะ กำลังเกิดครับ กำลังสวยเลยเดี๋ยวจะให้ไปดูพ่อมัน ไปดูพ่อมันนะ ตัวนี้ก็พม่านะกำลังวัยรุ่น กำลังวัยรุ่นแต่ไม่ใช่พ่อของเมื่อกี้นะ เนี่ย
พ่อเขาอยู่นี่
อันนี้ของ กาวาวนะตัวนี้
ตัวเนี้ยครับ มันผสมตัวเมียด้วยครับมีเชื้อตัวเมีย
ตัวเมีย อันนี้ไอเยียด้วยไหมเนี่ย
ไหนครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
นี่ตัวเนี้ยพม่าอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ย
หวนพม่า
ของพม่านะ ตัวนี้ผสมอะไรเนี่ย
ตัวนี้ผสมกาเหว่าแล้วก็ไก่แดงด้วยครับ
ผสมไก่แดงนะฮะ มีเยียผสมไหมเนี่ย
น่าจะไม่มีครับ
มีแต่พม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้พ่อมันนะนี่พ่อเมื่อกี้
นี่ครับ
อันนี้พ่อกาวาวฮะที่กาวาว
ตัวนี้เดือยหลุดครับ
พ่อกาวาว อันนี้พ่อเขา อันนี้ที่ตัวเล็กเมื่อกี้นะนี่คือพ่อพันธุ์ ตัวเล็กเมื่อกี้นะครับ ดูครับ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เลยฮะ ตัวนี้ นะ กำลังคลอดเมื่อกี้นะครับตัวเล็กๆเมื่อกี้ นี่คือพ่อพันธุ์เลย อันนี้ครับไก่เยีย ไก่เยีย อันนี้เยียนะครับเนี่ยผสม ของแท้เลยนะไก่เยียนะฟันนี้กันสวยฮะ
ผสมคอสร้อยคอมันเหมือนดาวเรืองสูงกระโดด ไหลเลย
อ๋อชอบเตะสูง
ถึงไหลเลย
ถึงไหลเลยนะ
ตอนชนกันอะถึงไหลเลย
อะไรเลย
ติดกับตัวเนี้ยครับ
ชอบซ้อมกันเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เจ้าของนะ
ตัวนี้แพ้เลยครับ เพราะ
อันนี้ขาเสียนะอันนี้ใช้พ่อพันธุ์อย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
แต่สู้สุดยอดนะพอดี
สู้จนปากแตกเลย
แต่ขาเสียนะเอามา ทำพันธุ์เลยนะ เคยชนะอยู่นะ
นี่พม่า
อันนี้พม่าประดูหางดำนะ
ได้พันธุ์จากบัวขาว
บัวขาวฮะดูขาครับขาดำ
เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับ นี่มันเหมือนมาล่อเลยครับ มันชอบล่อพอเอาออกมาดูวิ่งหนีเลยครับ
มันวิ่งก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มันมา
นี่ครับ
ไล่ตามหลังอีก
ใช่ครับ นี่ครับเห็นไหม
อ๋อเนี่ยเราประดูหางดำ ไหนประดูหางดำเขาดูตรงไหนครับ
อมขาดำ
ขาดำดูครับพี่น้องแล้วก็
ปากดำ
ปากดำนะ
เดือยดำ
เดือยดำเนี่ยในเดือย ดำนะดำนะเดือยฮะ แล้วก็ หางดำด้วยไหม
หางดำ
ดูครับสีเหมือนประดูเลยนะ
ออกแดง
ออกแดงของแท้นะ นี่คือพ่อพันธุ์ทั้งหมดนะพ่อพันธุ์1 2 3 4 5
7ครับ
6 7นะพ่อพันธุ์7ตัว
น่าจะ13
พ่อพันธุ์นะ
ลูกด้วย
ลูกด้วยลูกไม่ต้องนับครับไอตัวนี้ล่ะตัวขาวเนี่ย
อันนี้ขาวกำลังได้พันธุ์อยู่ครับ ตอนแรกได้9แล้วทำไข่แตก
กำลังได้พันธุ์ เดี๋ยวพาไปดูพ่อ พาไปดู
แม่พันธุ์นี่พม่า
แม่พันธุ์ อันนี้พม่านะฮะผสมแล้ว แต่ก่อนพ่อพันธุ์มันจะเป็น5พระองค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี้พอเอามาก็กลายพันธุ์
เป็นพม่า
เป็นพม่านะ
เพราะแม่มันสีพม่า
สีพม่าเลยครับมาจากได้มาจาก
ป้าครับ
ป้านะฮะแต่ตัวพ่อมันนี่มาจากอุบลเลยนะฮะมาจากอุบลแต่ตอนนี้นี่มา ผสมกับที่
บ้านป้า
บ้านป้านะก็กลายเป็น ได้พม่าเลยนะอันเนี้ยพันธุ์นี้
ตอนแรกเอามาหนึ่งคู่พ่อพันธุ์เดือยเท่านิ้วก้อย
พ่อพันธุ์นะ ครับ
แล้วทีนี้เตะกันตายเพราะไม่ได้ตัดเดือย
เตะกันตาย <laughs> อันนี้ลูกของ
เหยื่อ
ไอเยียนะฮะเนี่ยลูกของเยียไอเยียเมื่อกี้นะฮะ นู่นครับอันนี้ลูก ของไอเยียนะฮะ
พม่าด้วย
พม่านะฮะผสมเลย เดี๋ยวพาไปดู สีขาว นี่คอกนะครับทำยังไม่เสร็จ พาไปดู
นี่ไก่เยีย
อันนี้ก็เยียนะครับแต่ว่ามัน ช่วงนี้ยังไม่แข็งแรงครับกำลัง ป้อนยาอยู่ นะส่วนตัวนี้ล่ะเนี่ย
ตัวไหนครับนี่น่าจะเยียเพราะเวลามันตีหน้าไม่เห็นมีบาดแผลเลย
อ๋อถ้ามันตีก็คือหน้ายังไม่มีบาดแผลใช่ไหม
ใช่
อันนี้เยียเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเยีย ก็รอดู ลูกต่อไปนะ
นี่ครับขาว
อันนู้นหัวจุกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้หัวจุกออกลูกสองตัวแล้วเนี่ย
ใช่ครับนี่ไข่ตรงนี้
ไข่ตัวนี้เอาไปใส่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้หัวจุกครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูหัวจุกก่อน เนี่ยครับ หัวจุกสองตัวเลยบ่
นั้นเหมือนห้าพระองค์เลยครับอีกคู่หนึ่ง
อันนี้นะ
ใช่
อ๋อ
มันไก่กระเทยเลยครับเพราะมันมีเดือย
อันนี้ไก่ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ไก่ตัวนี้มีเดือยนะฮะ
ใช่
ไก่ตัวนี้มีเดือย เนี่ยฮะไอ้นี่จุกอีกตัวหนึ่ง นะฮะหัวจุก ดูหัวนะ สีขาว นะ ไปดูไอ้ตัวขาว เนี่ยครับคู่นี้แหละที่ อยากได้นะตัวนี้หมอบแล้ว กว่าจะหมอบนะโอ้โหเป็นหลายเดือนนะ กว่าจะได้ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดู ผลงานของตัวนี้นะว่าจะออกมาแนวไหนนะ
นี่ครับ เหลืองหางขาว
อันนี้ก็ เหลืองหางขาว
หางก็ขาว
หางก็ขาวนะดู
นี่เหลือง
นี่เหลืองนะ
หูขาว
หูขาวด้วยนะครับ
หัวขาว
หัวขาวด้วย
แดง
แดง
ดำ
ดำ
เขียว
เขียว
ครบยัง
ครบแล้วนะฮะก็คล้ายๆกับ เจ้าห้าพระองค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเหลืออยู่ตัวเดียว
ใช่ครับ
ตัวเดียวนะฮะต้องดูแลให้ดีนะ พันธุ์ต่อไปนะ
นี่ครับ ปีก6เลยนะ
เหลือตัวเดียวนะฮะ เหลือตัวเดียวจริงๆ
นี่ครับ
ถ้าตายก็จบเลยเนี่ยไม่มีพันธุ์ไหนละ
มัน ใช่ครับ
โอเคครับ ไป
ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แล้วก็กดติดตามให้ สดใสโชติพนิษฐ์ฟาร์มไก่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บาย